กระจกไม่เข้าหรอก
หลายๆคนชอบไปอ่ะช่างแต่ว่า
มาครับทุกคน เสร็จแล้วนะยาริสเห็นไหม
ไอ้นี่ผมเปลี่ยนใหม่แล้วนะผม
เปลี่ยนแต่
ไฟหน้าใสแจ๋วเลยครับ ขัดแล้วนะทุกคน
อัดกาว
อ่า นี่นะครับ
ด้านในข้างในด้านนอก
เก็บเรียบร้อยเนียนทุกคน
ผมเคยไปให้ช่างช่างหมีแล้วลูกพี่ผม
นี่นะ อ่า รอยเดิมไม่มีแล้วนะทุกคน เก็บสวยงามเรียบร้อยนะทุกคน
คันเลย กระจกไม่ใช่หรอก
ใช่ไหมนะ
เออผมมาแก้หมดแหละ
อ่า
รุ่นนี้เป็นทุกคัน
อ่าดู
มันต้องทำยังไงฮะแต่เป็นทุกคันจริง
คันจริง
สวยรอบคันทุกคน
ค่าเสียหายประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็กาวหยอดมันก็หายแล้วกาวกระจก
สีสวยรอบคันเลยทุกคน
นี่คนไม่อยู่หรอก
อ่า
กาวกระจก
โอเคนะครับ
ผมก็โดนเปลี่ยนกาวกระจกมาแล้วนะช่าง
ขัดให้เรียบร้อยแล้ว
มันไม่ได้รั่ว
เรียบร้อยสวยงามเลยทุกคน
อะไรรั่วกระจกหรอกแก้มาหลายคันแล้ว
ไปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไป
ปล่อยครับ
ร้านล้างสปาต่อนะทุกคน
หยอดกาวคือ
สีสวยแล้วนะครับ ทีนี้เหลือภายในนะ เดี๋ยวสปาให้สวยๆอีกเป็นไงครับ
ค่าเสียหายประมาณเท่าไหร่ครับ จะว่างแล้วจะแวะเข้ามา
ไฟหน้าสวยๆเลย สีสวยรอบคันขัดให้แล้วนะครับ เก็บงานสีเรียบร้อยรอบคัน ไปเจอกันที่ ร้านสปาเลยนะครับ
แต่แต่แต่
มาทุกคน ออกจากอู่สีมาแล้วครับ มาถึงร้านสปานะ ไฟหน้าใสๆครับ ขัดให้แล้วทุกคน เก็บสีแล้วขัดให้รอบคันแล้วทุกคนสวยๆเลยนะครับ
พรุ่งนี้อ่ะพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ออกมาคุยกัน
สีให้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน
ก็จะออกมาคุยกันตอนเย็น
นะครับ ภายในนะทุกคน เดี๋ยวสปาให้ทุกคน
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตอนเย็น
ครับ อ่า
แล้วพรุ่งนี้นี่
ข้างหลังนะครับ
พี่จะออกมา
ขัดแล้วสวยเลยรอบคันทุกคน เดี๋ยวสปาภายในอีกสวยๆเลยครับ เบาะแน่นๆนะทุกคน
ไม่ใช่หรอกบางทีอาจจะว่า
ล้อแม็กด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวล้างแล้วสวยเลยครับ นี่ ขัดให้รอบคันแล้วนะครับ เดี๋ยว ห้องเครื่องกับข้างในกับภายนอก สปาให้ สวยๆเลยครับทุกคน รอติดตามชมได้เลยครับโตโยต้ายาริสนะครับ ทุกคน